กูโดดเองแล้ว เอ้าบอท กี่ตีวะ
มีคนมา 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 มีคนมา
ไหนวะ
มี
นู่นนู่น
Opponent over there.
Hey, what the fuck, man? You
เหี้ยแล้วมึง มึงเป็นอะไร
help
Backpack here. Level two.
โดดก็ช้าจะมาบนอีกไอ้เหี้ย เด็ด
Enemy down.
มีสุดลูกซองไหม
ไม่มี
Enemy eliminated. Drop the veil.
ตาย
สวย
ขอกระสุนหน่อยกระสุนหมดไลท์อะไลท์อะ
สุดแล้ววะสุดแล้วอ่ะ ไม่มีเหมือนกันว่ะโทษทีเพราะเก็บไปหมดแล้ว
Extended sniper mag here. Level four.
อ๋อกูมีฮอปอัพนี้เอาปะ
ไม่เอาไม่เล่น แล้วเขาเล่นปืนพวกเทอร์โบชาร์จอยู่แล้ว
เฮ้ย
Swatted down a goggle.
ว้า แม่เป่าทองโล่ดาวทองแจ๋วจริง
Backpack here. Level two.
ๆโอ้ยนู่น
Antagonist over there.
มันไม่ได้สโคปเลยวะ ของแต่งปืนก็ไม่มี โอ้ยเดสไลท์เอสัต
ไม่มีเลยเลย
ขณะที่คุณติ๊กก็มีเห็นคนอยู่ โยเยอะอยู่ ไกลๆไม่มี ไม่มี ไปไหนแล้ววะ
เข้าบ้านนู้นปะ
มีอันติวัสันอยู่อ่ะ
The flame draws me. Never mind.
เฮ้ยไปไหวไปไหวเห็นอะไรละ นู่น
Antagonist spotted over there.
มีคลื่นอยู่นิดๆอะเมื่อกี้
ได้ยินเสียงปืนทางนู้น
What do you say we move here?
หา scope ก่อนไม่มี scope
ในบ้าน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 
เออ ยิงเลยเหรอ
เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วง
Putting my heart out there.
ไม่มีว่ะ
ตายหมด
Nice.
ไม่เกาะม่วงกู
The squad.
ไม่เป็นไร
That's kind of nice.
ไม่มี scope เลยจริงดิ เฮ้ย
เออไม่มีตะขบเลย
<laughs> ไม่จะ scope เลยเนี่ยยิงมาหลายศพแล้ว
Great job, team.
มีมาจิ
One squad one squad
บนหัว
เออบนหัว
เตะอยู่บนหัววะ
จะแตกตัวหนึ่ง
เอาหนึ่ง
One down dead
Nice one lah.
And with that, the
ตายหมด
Good job
squad is gone.
เกาะอยู่ไหน วะ
Good job,
ขอกล้องหน่อย
กล่องแล้ววะ
Reloading.
เจอสักทีเฮีย scope
guys. Good job, guys.
อะเสียงอะไรวะ พร้อมต่อยัง
ขอตะโกบได้ไหมอะ
เฮ้ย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  เจอกันพวกโง่ นี่บอล scope เอาเปล่า
ไม่ต้องการอะไรโง่
อันเล็กเนี่ย เคเลย ขอเคเบิลหน่อยดิ
ต้องการกระสุนมากกว่า
เคเบิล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  โอ้มาติ๊บเองดิ
Optics here. Mid-range.
คา scope ทองไหม
ไม่เอา ไม่เอา
Let's go.
Let's go. What rank are you guys?
What?
What rank are you guys?
Uh, I'm go.
Oh, gold. Not bad, not bad.
Yeah.
เอาสิ
ไม่แย่ไม่แย่เขาว่า
คุยอะไรบอกนะฝรั่งก็คุยอะไร ต่อยเปล่า เปรี้ยวจริง
อ๋อไอ้เหี้ย
เปรี้ยวฝรั่ง
ฝรั่งก็ไม่เว้นนะไอ้สัส สงสัยโหดเกินจนถามแรง
บอกไม่บอกฝรั่งบอกเห็นเป็นฝรั่งงี้เยี่ยยังไงก็หน้าแตกได้นะต่อยป่ะเยี่ย ต่อยฝรั่งกระทืบ
เป็นฝรั่ง
กิ๊กกิ๊กกิ๊กเออ
สอยฝรั่งให้ล่วงเลย
<laughs> อยากกินจังฝรั่ง
แล้วเหมือนมันรู้เลยวะ
เขานั่งอยู่ตรงไหนวะ
มันขำอะไรวะ
ทำไมขับไม่แห้งวะ
ช่วยหาคนหน่อย
อืมไปยิงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย
อะ
เจ็ดร้อยแล้ว
โอ้กูเหี้ยสุสีกูอะ
สูสีอยู่นะตอนเนี้ยเป็นงานอยู่
โอ้ย
เออนี่เพื่อน
กูกูกู
Let's
Let's go
โอ้โห
Anybody anybody got a shield?
โอเคโอเค
อะไรวะแปลว่าอะไรวะ
ไปทางนี้ไปทางนี้
บาร์ดี้เนี่ยนะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่มันให้เรียกไปทางนี้แหละ
<laughs> อ๋อมึงแปลเอาอย่างนี้เลยเหรอ
Got extra shield bat?
แปลง่ายจังวะ
เสียงจากตรงเนี้ย โอ้ ย
No no above.
บนเขาบนเขาบนเขา เฮ้ยบอลจำเป็นด้วยนะ
กูไม่เป็นไงคนเดียวเลย
บอล
This direction, cancel that.
กดผิดไอ้เหี้ย จะกระโดดลูกกิ้งแล้วชอบไปกดโดน
เอ้ยเราต้องดักมันดิมันมันกำลังมา ถูกไหม
อุ้ยกว่าจะหมอกจะมาอีกนานบวนอยู่ เราไปแจมเลย
ไกลแล้วไกลแล้ว
ยังไม่เห็นตัวเลย กูไม่มีที่แต่งปืนเลยว่ะต้องไปใกล้ๆอ่ะ โน่นโน่น
Opponent over there.
บอลตรงกู
Look beyond the veil.
วันเด็ด
Enemy down.
ทูเด็ด
Opening my heart.
เอาแพ็คแพ็ค
ดาวเด็ด
The whole squad has embraced the flame.
เฮ้ยทำไมเรามันดูเดือดจังวะ
Backpack here. Level three. Drawing back the veil.
เอาด้วย
แฟลก เด็ด ตัวอะไรวะ
Shields are recharged.
I'm shot
Crack.
One more, one more. Dead.
Broke a rival shield.
โอ้เก้าคิวว่ะ ขอยี่สิบคิวเกมนี้ได้ไหมโอ้ไม่น่าได้
Syringe here.
เป็นเกมที่ดีนี่
Need to compose
Good shit, good shit.
ฟูชิฟูชิไก่ฟูชิฟิฟูชิเฟช
พุช พุชชิเปล มันไม่อีกตัวอยู่แล้วกล่องนู่นเลย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยชิวเซอร์เยอะจัด
อ๋อ
ชิวแบตเตอรี่
Shield battery here.
ปาบอลอ้าวเหี้ย
กระสุนไม่มีว่ะใครมีกูปะ
อ๋อสุดโอ้โหดูเป่าไว้ดิ
โอ้
แถวหนึ่งอะ
มาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยิงมามีทุกตัวเลยมั้ง go go go
แบตเตอรี่แล้ว
เอ้ยบอกมาว่ะ
อันนี้ใครเนี่ย
ไปไหนเดี๋ยววะ
Oh, I come.
ไม่มึงอะใคร
ไปไหนอะ
นี่ไปเหอะเหี้ยไหนก็มาแล้วอ้อมหมอกก่อน
โอ้ยไปหาเหี้ยนี่เยอะหรอ มาจอนแล้วเสียแต้มเลยนะประเด็นอะ เออสามแต้ม
เฮ้ยไม่แรงมากยังดี
ได้อยู่
แต่หลังจากนี้แรงแล้วอุ้ยมีพิษว่ะ โอ้โห กูโดนฟาร์มหมดเลยเนี่ย ระแวงแล้วคุณเริ่มต้องระแวงแล้ว
Taking a bit to heal.
กูไกลว่ะ ผู้ชิติมผู้ชิไก่ผู้ชิเฟรช
แฝงเพลินเลยนะแฝงหนุกเลยอะ
สู้ๆเพื่อน
โอ้ย
I am taking fire.
โอ้เชี่ยเห็นกูแล้ว มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว Careful sniper
Taking a bit to heal. Replicator incoming. Now, what to create?
อ่ากูก่อนด้วย
I'm recharging my shields.
เอาผมตัวว่า กูเล่นสกายได้ เดี๋ยวพอ
โอ้ยรอดพ้นสักที
Compose myself.
โอ้ย เดี๋ยวมันลอยให้ ไม่อยากยิงมากๆ
เตะเลย
Enemy spotted. They are far. Taking a bit to heal.
เดี๋ยวดิ
โอ้โห
Reloading. I'm taking fire.
Black one
Unveiling.
Yeah, I I need shield, I need shield, I need shield.
An open heart sees clearly.
ลงเหรอ วะ
You don't want.
โอ้ยเฮียเอลโบ หนึ่งเอลโบบี
I'm recharging my shields.
อันนี้ชิลแต่ว่า
เอ เอสองตัวตรงนั้น
ว่าไงวะ
แต่มันดอหนึ่ง
มันลงมันหนีไปแล้ว ถอยไปตั้งหลักนี่
ตรงกล่องตรงกล่องตรงกล่องตรงนี้ตรงนี้
Enemy in view there.
ไปอยู่เอาไปแล้ว
แตกวะ
You,
ดิ้ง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 ร้อยห้า
I I need shield, I need shield.
แคลกแคลกแคลก
I need med kit, I need.
มันโดนทีเจ็บไม่แดกศูนย์
ไม่คิดไม่คิดกูด้วยกูด้วย
ไม่มี อ๋อ ไม่คิดก็ไม่มี I don't have
I don't have I don't have I'm sorry
go go
ไอ้สัว อ้าวอยากเอาเก็บ
ของพยาบาลตอนเนี้ยพอต้องการอ่ะ
อ้าวเฮีย
โอเค
นี่ครับรีบครับ
มาดูก่อน
Crafting. Just a moment more.
Oh, I need med kit.
บอกมาแล้ว มันมันไม่ได้ตามมาอ๋อมั้ง
ไปไปต่อ
ไปก่อนปะมันจะไอครับ โอ้มันยิงเพื่อนเรา
I'm taking fire.
ถูกหลบมึงมาเยอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Shields are recharging.
bro
รีเฟกรีเฟกวัยรุ่นไง
ให้เพื่อนให้เพื่อน
ฮะ
ให้เพื่อน
สวยแล้วสวยแล้ว
Medkit here.
I need.
ขาไม่ให้เพื่อนโดยเฉพาะ
ไป
มันยิงเรา เราต้องไม่ปราณีมันเว้ย
เจน่าเจน่าดันดันตลอด
ใช่ แต่เสียดายมันอยู่ที่สูงกูขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตามหาสแกนไม่เจอ ไกลกว่านี้แน่เลย นู่น
Antagonist spotted over there.
กูขึ้นก่อนนะ
ส่วนนั้นมา
ไม่ถึงว่ะ ไปดู airdrop ดิ เผื่อมี Kraber
They're firing on me.
ไม่มีว่ะ
I'm recharging my shield.
ยิงแรงเนี่ย cover หน่อย
เรียบร้อยนะจางรถสัตว์
โอ้โห
I'm recharging my shield.
ก่อแดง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 
สวย
Over here.
ไม่มี Kraber
ตัวนึง
Eh, stick together.
G seven scout here.
สามหนึ่งอะ
Down to two squads, but only
จากไหน วะ
สามหนึ่งเอโวหนึ่ง
one will win. Us. Need to compose myself.
อ่ะ
Unveil yourself.
โดนไปเข้าด้วยไป
Wait, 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 wait. Don't go, don't go, don't.
โอเคโอเค
Come back.
แต่ผมตามไม่ไหว
Open the door, open the door. Open the door.
เดี๋ยว
Here, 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 here.
เอ็ม ดี วาย
One v one, one v one.
ต่อยมันต่อยมัน
Self revive.
เดา
Eh, nice. Kill him, kill him, kill him. Kill all, kill.
This squad left the stage with grace.
Nice bro.
Last squad.
Far, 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 far. Far, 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 very far.
Oh, I'm dead.
Enemy close.
ใครชุบกูได้มั้งวะ
Get up, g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 et up. Play over.
He shooting me.
นี่ก็เป็น
ตายวะ